สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับไอ้ก้อน เฮ็ดเพาะแห้ง
เอ้ยตรงนี้
เฮ็ดเพาะเฒ่า
เอาแล้ว
สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเลาะเด้อครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งช่วงบ่ายนะครับเนาะมาเลาะเบิ่งป่าเห็ดนะครับเพราะว่ามื้อนั้นมาเลาะเบิ่งนั่นเห็ดเป็นเป็นเชื้ออยู่นะครับ วันนี้บ่ได้มาประมาณ สามสี่ มื้อแล้วครับก็เลยสิมาเลาะเบิ่งเนาะว่าเป็นเป็นจั่งใดแล้วนะครับในป่าไปไปเลาะเบิ่งนำบ่าวต้นบ่าวกรครับ มาอ้ายมามาพอแล้วพอแล้ว นั่นเห็นบ่
อ๋อคอแดง โอ้
ออกอีหลีครับพี่น้อง
โอ้ งาม
อืม
อืม
งามโอ้สองดอกสองดอก
สองดอกสองดอก สาม
สามดอก
อืมเย่งไปเลย
อืม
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 มันจะจบ
เล่มมันนี่จะได้ พออายเฮ็ดเพาะ
อืมก็
เห็นแบบแบบอยู่แถวๆนี้นั่นดอกมัน
ไหน
นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ท่านเห็นบ่นี่นี่นี่อือฮึ
นี่ ไม่เห็น
เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง อุ้ยตกใจเบิด
ไม่
มามามา ก็ตกใจน้ำเจ้า
เจ้าดอกใหญ่เนาะ โอ้ไปตา
อืม
อืม
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องหมา <laughs> หมาเพิ่นเลียนไล่กันมาหาทางหลัง
อืม
ตกใจเบิด พุ่นครับดอกหนึ่งพี่น้องเทิงโพนพุ่น
โอ้เห็ดกรอบอ่ะนะ
เห็ดกอตัวนั้นสีชมพูชมพู
อืมเป็นไม้บังอยู่
อืมตอนแรกว่าแต่เห็ดไข่พี่น้องดอกใหญ่อืม
นี่นี่นี่
อาดขา
อืม ไม่ให้ตกใจ
อิหยัง
<laughs> จริงไหมมันเลือน
<laughs> ย่านไปเบิดเลยพี่น้องคนละเวง
ดอกใหญ่อะ
เห็ดดอกบักอื้อออกแล้วพี่น้อง
อืม
โซนแถวนี้ครับพี่น้องมันนั่น เพราะว่าดงเห็ดถ่านเนาะเพิ่นออกแถวๆนี้แหละครับ มางวดนี้บ่ทันพ้อครับพี่น้อง เห็ดกอครับ
เห็ดกอแดง
ตัวเสียนจะหายากบ่
อืม
มาเด้ออ้ายทางพี่เด้อ ไปออกจากป่าแล้วพี่น้องครับออกห่างๆนะอ้าย ออกห่างๆ อ้ายก่อนมาเคลียร์เห็ดเพาะกันนะอ้ายก่อน นี่ไหมมันจะมีเห็ดเพาะเด้อ
ต้นอะไรเนี่ย
แม่น เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
โอ้ลูกใหญ่
อืม เห็นแต่หน่วยเถามันพี่น้อง ดอกเถาๆแตกพยุพิยิอยู่
ใช่ปะ
แม่นบ่เจ้าว่าคือเป็นนุ่นๆน่าแม่นอีหลีเห็ดเพาะพี่น้อง
ใช่ เห็ดเพาะ โอ้ยอ่อนๆอยู่ด้วยนะ
อืม
นี่ด้วยนี่
นี่เด้ก่อนหนึ่ง <laughs> จะคือว่าเอาเอาจะไปบีบเฮ็ดหยัง
แม่ อ่ะอ๋อ
โอ้ยเนาะ แม่นแท้ๆอันนั้น จะไปบีบมันแห้ง
แม่นลูกใหญ่นะ
อืมอ่อนๆอยู่เลย
โอ้ขาวจังเลย
นี่นี่มันนุ่นๆแม่นบ่นี่อยู่หม้องมด
เออน่าจะใช่อยู่
แม่นบ่
แมนแมนแมน
น่า
ดูดูขนาดดูดู
จึ๊บเห็นแต่ขาวๆได้เลยพี่น้อง
อืมจง
สองหน่วย
อันนี้อันนี้รีบเลย
อืม
หาที่หนึ่ง อืม
อิหยังล่ะอ้าย
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะออกข้างทาง
นี่ สองลูก
อืม
อืม
เคลียร์ๆเบิ่งอีกเบิ่งหาเที่ยมันโผล่ อิหยัง
อันนี้ลูกเล็ก
น้อยๆอือหือ
หน่อยน้อยนี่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  อืม อืม
อืม เห็นบ่อ้ายเอ้ย
นี่
ขาวๆนี่นี่
อ๋อนี่นี่
อืม
อืม
ออกข้างทาง
อืม
เคลียร์ๆเบิ่ง นี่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 
ไหน
กิ่งขะลอลงมาแล้วนี่
อืม อืม
ฮอดดงผักไส้แล้วพี่น้องเอ้า
ไปเดินใช่ไหม
นี่นายเก็บไปยอดผักไส้ไปไว้ถ้าออม ออมใส่หมูเก็บเอาอันยอดสูงๆเนี่ยเด้ออ้ายเด้อ เก็บเอาตอนที่มันอยู่สูงๆหน่อยให้แถวมีหมาป่ามาเหี่ยวใส่ <laughs> แถวนี้ก็สิมีหมาอยู่ในป่านำนะพี่น้องให้เทียน <laughs> มาเหี่ยวใส่เนาะเก็บสูงๆเอา คนนี้หมาป่า <laughs> ดุกดิกกันนั่น ยอดอวบดีครับ เป็นตาออมดี มันเป็นหม้องเขาเอาท่ออ่าท่อแตกๆไหมพี่น้องเอามาถิ่มมันที่นี่ผักมันก็เกิดเนาะปีที่แล้วก็มาเก็บอยู่นี่แหละครับ งามงามบักเขือเห็นไหมบักเขือเออ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวยกดู
อืมเด็ดเอาเลยกำลังอ่อนๆตัวนั้น
นี่
หอมใส่กันพอดี
นี่ตรงเตา
อืม
อืมอืม
ไปอ้าย ให้พ่ออ้อมมาเลยบ่ต้องเอาไปหลายเอาไปอ้อมใส่หมูครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิพากันกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง นี่ได้เห็ดนับดอกได้เลยพี่น้องเห็ดกอเห็ดเอ่ออิหยังเนี่ยล่ะ
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะครับพี่น้องเห็ดเพาะบ่คาดคิดว่าเพิ่นสิออกเนาะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านไปหาเห็ดอ้อมนำกันครับพี่น้องกินข้าวแลงแซ่บๆนะเนาะ อ้อมกินอยู่บ่อ้อมอ้อมหมูบ่กิน
ไม่
<laughs> หยังคือบ่กิน อ้อมหมูใส่ปลาแดก ปลาแดกบ่ใส่ก็ได้เอ้ากินบ่บ่ <laughs> ใส่ผักใส่บ่คือบ่กิน เอ้ยแล้วข้อยสิเฮ็ดบ่กินก็บ่เป็นหยังเด้อซั่นบ่าวต้นสิเฮ็ดอ่อม ใส่ปลาแดกคือเก่าแหละพี่น้องอ้ายเลาก็บ่อั่นเลาบ่ถนัดอาหารอีสานแหมครับ เพิ่นเอ้าพี่น้องเพิ่นเข้ามาใหม่เนาะเพิ่นก็ถามว่าเป็นหยังอ้ายเลาคืออั่นเว้าไทยบ่ชัดคือเว้า อั่นคือจั่งคนพม่าแท้จั่งซี้เนาะ <laughs> อ้ายเลาเป็นคนภาคใต้ครับพี่น้องภาคใต้จังหวัดอะไรเนี่ย
สตูล
จังหวัดสตูลบู๊ยทรงผมแหมกวกสวกอยู่มันเขียวกวกสวก <laughs> เอ้า เป็นคนใต้จังหวัดสตูลครับพี่น้องมาอยู่นำบ่าวต้นนี่แหละครับเป็นหยังคือมาอยู่ก็เป็นแฟนกันเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่ก็มาใช้ชีวิตอยู่นำกันนะครับ เป็นอิหยังก่อนล่ะ อิหยังก็อ้ายเขาเอิ้นคู่ชีวิตเออเป็นคู่ชีวิต ก็เลยอั่นมาอยู่นำบ่าวต้นอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละครับก็พาอ้ายเพิ่นไปหาอยู่หากินหากินหาอยากตามประสา อั่นคนอีสานบ้านเรานี่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องไปเว้าเว้ายาวแล้วสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอ่อมแล้วครับไปกลับบ้านกันเถอะใส่ละหมาข้อย ดุกดิก ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
นี่
สตาร์ทรถ <laughs> นอนถ่ายอยู่รถ
หนังตานี่ ไปรับไปรับหนังกันเรียน
โอ้ยพุ่นน่ะอยากเมียเรือนแล้วตอนนี้ บ่ต้องเรียนดอกบ่ต้องเรียนดอก ไม่ก่อนนะมันจะลงเรียน เพิ่นลุงนาคเพิ่นก็สิไปขาย อิหยังก่อนนาค
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สมาชิกเราเนาะ
บ่ไปเกินน้ำบ่
อ่ะเพิ่นสั่งหน่อมาครับพี่น้องนี่หน่อไม้อันนี้เพิ่นนั่นไปซื้อของแล้วเพิ่นสั่งมาเนาะ ห้าสิบบาทครับพี่น้องหนึ่งกิโลกว่าๆพุ่นล่ะสั่งเกินๆไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวลุงนาคว่าจะไปส่งเพิ่น
นี้ไปเผื่อเพื่อมีผู้ใดต้องการ
อย่าไปเพื่อนำเพื่อเทียนเพิ่นต้องการเนาะสาวรัฐสวัสดีครับ
เอาติดไปนำ เออ ถ้าเพิ่นสนใจสวัสดีค่ะ
พี่สาวกับลุงนาคสวัสดีรอบสองรอบสาม
อันนี้ก็ลิอันนี้
<laughs> นี่ครับพี่น้องวัตถุดิบที่เราไปหามาเนาะครับก็มีเห็ดเผาะแล้วก็บักเขือแก่ๆ <laughs> ผักไส้ครับพี่น้องหรือว่าอั่นผักอิหยังก็เพิ่นเอิ้นนี่ไหมครับนี่ ยอดมะระเนาะครับเนาะ ยอดมะระขี้นกหรือว่าผักไส้ทางบ้านบ้านบ่าวต้นเอิ้น แล้วก็เห็ดเนาะครับเนาะสิออมใส่กันเลยครับนี่
เข้มเลย
เข้มเลย โอ้ยถือมาไกลสิก็ย้านแต่บ่ได้ลงเนาะ
เริ่มเลย
โอ้ ว่าสิตำอั่นเครื่องแกงให้ลุงนาคซั่นนี่ ลุงนาคเลาว่าเลาสิออมเองเด้อพี่น้องเลาสิตำเครื่องแกงให้เลาก่อน
อ้อมหยัง
ออมหมูแหล้วแม่ ออม
ผมบ่
ผักแก่นขมอยู่ไสบ่มี
ใส่ผักใส่
แม่น
ว่าเรื่องน้ำกินเด้อ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง อยากกินล่ะบ่ทันสุกอยู่
อืม
หอมแดงบ่ตำมันนี่ดอกเอาหยาบๆพอ อ่าเสร็จเรียบร้อยเครื่องแกงครับแต่ว่าอั่น หอมแดงบ่แหลกเด้อครับอยากกินแบบอันจั่งซี้เนาะเอาไว้ถ้ายำกบๆครับพี่น้องนี่ มาลุงนาคลุงนาคเพิ่นว่าเพิ่นสิอั่นอิหยังก็ออม เดี๋ยว เอฟ ซี ถามหาเพิ่นว่า
ตำหน้าขาว
ไปเบิ่งไปเบิ่งลุงนาคออมเด้อครับบัดนี้
เอตำหน้า
แผนกปรุงเครื่องครับพี่น้องพู้น <laughs> คือสิเป็นตาแซ่บอยู่ดอก <laughs>
สามขาสี่ขามาพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ ออมพี่น้องออม พู้นน่ะ
ขอบคุณพิการ
ออมคนพิการ
<laughs>
เอื้อยเลาก็อั่นเส้นเลือดในสมองตีบลุงนาคก็ย่างบ่ได้พี่น้อง ออมคนพิการแหละมื้อนี้ มีแต่ผู้งามงาม <laughs> พ่อครัวแม่ครัวเรา วัตถุดิบจากป่าครับพี่น้องเห็ดกับบักเขือ
เห็ดกับบักเขือ ใส่นี่ก็ ก่อน มันสุกซะก่อนจั่งเอาผักมันนั่นใส่
ผักไทรครับพี่น้อง ผักไทรกับ อั่น ใบอิหยังแหน่อ้ายนะ
ใบผักอีตู่
อีตู่
ไอ้ อ่า ผักชี
อืม
ลาว
ผักไทรใส่ทีหลังเด้อ คันซั้นสิขมเนาะ
อืม
เอาข้าวคั่วไปใส่น้ำกัน แต่กินน้ำแม่วะ
ท้ายสุดและสุดท้ายข้าวคั่วครับพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บคัก หอมทะลุจอ เอาล่ะอ้ายนาค ย้านมันขม ขมอ่อนอ่อน
จิ้มไปละล่ะ แม่ ฟังฟังนะโอ้ดังเกี่ยวกินแม่ แม่เด้อ
สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวกรแล้วก็ครอบครัวก็สิพากันไปกินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายหลายที่มาร่วมหาเห็ดหา อั่น ของป่านำบ่าวต้นบ่าวกรเนาะ มื้อนี้ก็ไปสำรวจนะพี่น้องว่าเห็ดเพิ่นออกบ่ แต่ก็นี่ล่ะครับได้พอได้กับข้าวอยู่ดอกเนาะ ได้เอามาอ่อมครับพี่น้อง อ่อมใส่เนื้อหมู
อืม
พอได้ อั่น แล้วแลงอยู่ ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
แม่ตักลา
น่ะ ของอ้ายกรก็ได้ อั่น อิหยังเกาะล่ะนี่
เผ็ดหมูใส่หมึก
ผัดหมู
ปลาหมึก
ผัดเผ็ดหมึกใส่หมู
อะไรอ่ะน้อง
อันนี้หน่อไม้ ขายบ่ขาดถุงหนึ่งเอาไว้ได้กินแลงพอดีเลย
อืม
ตักนะ
เทิงเว้าเทิงน้ำลายเหยพี่น้องอยากกินข้าว <laughs> ไปแล้วครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หลาน้อยเขากำลังตื่นพี่น้อง
น้องกินเรื่องหนังง้ออยู่
มากินข้าวกันครับ